ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับผม สู่ป่าครับผม เนี่ย สู่ป่าไปคืนบ้านไหมครับ ยิ้มแง่ๆอยู่นี่ เอารถมาสูบครับผม สีแห้งแล้ว ใกล้แห้งแล้วครับผมเดี๋ยวพาที่ตามมีคนลงไปแล้ว มีคนมักจับปลาลงไปแล้วครับผม เดี๋ยวพาที่ตามครับมึงนี่จะได้ปลาตัวใหญ่บ่พี่น้อง รุ่นใจกันครับผมนี่มาแล้วครับคู่เอารถมาสูบครับผมนี่ ลงไปแล้วครับผมเดี๋ยวพี่น้องไปติดตามเดี๋ยวนั่นไปเบิ่งว่าบนเขาจะได้ปลาใหญ่กันบ่มือนี่ครับผมขึ้นบ้านไหมเออน้ำปัก เออ เร็วครับผม ตามครับผมไป พูดดับแล้วครับผม มี ได้ปลาควาแล้วครับผมนี่บังเอาบังเอา โอ้ลงไปข้าวเดียวได้เลยครับนี่ จัดไปอย่าไปอย่าให้มันโดดออกเด้อ ได้แล้วครับเริ่มได้แล้วครับผม ปลาควาครับตัวเป็นไงแล้วหัน เมียล่ะตัวใหญ่บ่ ว่ามีปลาควาใหญ่ผมจะพาลงไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องติดตามครับ มาครับพี่ครับผม บักดิกกับพ่อบักดิก ลงมีตัวใหญ่บืนมากมันพี่น้อง โอ้ ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ โอ้ผมไปวันไหนครับผมพี่น้องโอ้น้ำเกาะ ติดตามครับผมพาน้องไปเบิ้งครับผม ไม่แล้วครับผมไม่แล้วนี่ตัวบักไงแล้วครับผม บักควาครับนี่กำลังเอาจับ โอ้ยได้อีกแล้วครับผมเอาเอาอยู่ โอ้ยตัวบักไงช่วยอีกแล้วครับผม โอ้ยสุดยอดเลยครับนี่สุดยอดเลย บังเอาครับบังเอา อู้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้บูบาบูบาครับป่ายังขึ้นหลายแทน เอ๊ะ นั่งอยู่เบิ้งครับผมพี่น้องเบิ้งไกลเลย มีอีกไหมอยู่ไหนนี่ ดูอีกครับผม นำหาตัวใหญ่อีก ตัวน้อยบ่เอา ทั้งหมุนแมงไม่ทั้งหมุนครับงานทั้งหมุนครับผม ไม่ยังละปลาบอกกัน ปลากระป๋องครับของแท้ มีอีกบ่ มันแม่นอยู่บ่ พออีกแล้วครับผมพออีกแล้วปลายัง ปลาดุกครับผมดินข้ามือครับผมเอาเอาไปได้ครับผม พออีกแล้วพออีกแล้วปลาดุกครับ เอา เอา อ้าว หายบ่ เอาละครับน้ำครับผมน้ำ ได้ละ กำลังคุ้มครับผม ออกแห้งมาได้ห้ามห้ามทิ่มมือมันไปโทษผมครับผมโทษว่าเป็นน้ำพุพายไปจะว่าปลาดุกป่ะ ปลาดุกอีกแล้วครับโอ้ตัวงามขนาดครับปลาดุกเนี่ย วางลงไปเลยครับผมได้ปลาดุกอีกแล้ว เออ ปลาเข็งก็มีบ่ปลาหมอน่ะ เออปลาหมอก็มีเพิ่นว่าครับผม นำเรื่อยๆครับ อู้มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาดุกอีกแล้วครับผมปลาดุกปลาคอ ปลาช่อนนี่ เอาละครับผม น่วง โอ้เอาไปแล้วครับโอ้ โอ้ดิ้นโอ้ยบ่พ้นครับผม บ่พ้นมือเสี้ยนนี่เก่าครับ นี่ไปใช้เสีย เออ บ่พ้นดอกโอ้ยโผล่ขึ้นมาครับเสร็จเบิด รุ่นต่อพี่น้องรุ่นต่อจะมียั่งอยู่บ่ มันต้องยั่งนะขี้ตมหลายปานนี่ ไปใส่มันหมดอยู่นี่แหละครับบ่ได้ขึ้น เออ ตอนนี้กำลังเก็บปลาน้อยครับ ปลากระดีอ่ะที่บ้านเอื้อนปลาอหย่างล่ะ ขี้เดือด <laughs> ขี้ลืมครับผม <coughs> ไปเรื่อย ไปเรื่อยครับไปเรื่อย เอา ยกเข้าไปเดี๋ยวก็ตำเองครับผม ยกไปเรื่อยแล้วก็ตำเองตำมือครับผม <laughs> เงียงปลาดุก หนาวหนาวจงจีก็ล่องเบิ่งมื้อนี้อากาศเย็นครับผมพี่น้อง ได้มาอีกแล้วครับผมนั่นบอกว่ากำลังกลมจกจกแมนลีครับผมได้ปลาดุกมาอีกแล้วเอ้า เอออากาศเย็นครับหนาวมื้อนี้แต่หมู่ว่านนี่ครับเมื่อคืนนี่ เออ ดูถือปลาดุกตามเข้าไปนี่ก็ นั่งหายแล้วครับแม่นผม ข้างนี้ก็จ้าเห็นยังกันครับผม เขาเจ้าจับปูจับป่ามาฟันบอกฟันใหม่ครับ นี่สองคนนี่ โอ้
รับตรงไหนได้เรา ที่เป็นป่า ที่เป็นเขา
อ๋อรู้แล้วเพิ่นเอา ป่านมาหมุนอยู่มองไงงาใหม่เพิ่นเลยเดี๋ยวงาใหม่ออกให้ครับผมเออความคิดดีความคิดดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ติดตามผลกอครับผม ได้มาอีกไหมโอ้ปลาเข็งไงครับผม ปลา เข็งแม่ไงเดี๋ยวบานนี่ เอ้า ปลาหมอนะครับผมปลาเข็งเออ ตะไคร่อะไรนะไตรไกร ครับผม ภาษาเพิ่นปลาเข็งครับไตรไกรเพิ่นว่า ผมก็หันลิ้นน้ำมาท่านพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นไปเอามาอีกครับผม เดี๋ยวที่ตามไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเพิ่นก็โจะมากครับผม <laughs> รอตัวนี้กระโดดออกมาครับพี่น้องเดี๋ยวกับพ่อครับผม ไอ้มาอีกแล้ว ปลาดุกครับผมแสดงว่าอยู่ในนั้นหลายครับผม อยู่ในงานไม่งานนั่น ไปเรื่อยครับ นำไปเรื่อยหาไปเรื่อย
เดี๋ยวจะไปถึงระวังสายพานเด้อ
พี่น้อง ครับผมก็ต้องเอาปลาขึ้นมาครับ เอ้าว่าจะย่างมันแล้วมาไม่เอาไม่หนีจากข้างผมบัดนี้ ฮะ พี่น้องครับผมเอาไปไทย เอ้า ย่างไปได้
นี่เลยจำได้ดิ
ฮะ
เดี๋ยวมา
มันย่างไปได้บัดนี้ ไม่ไม่เสียงมาหรอก พี่น้องเพื่อนเอาปลาขึ้นมาครับผม
ว้า
อึ๊บโอ้ได้หลายตัวนี่ปลาคอจักตัวมันตายบ่หัน มันหายใจบ่ได้ครับมีแต่ขี้ตมครับผมมันจะตาย หมู่เมื่อวาน โอ้ยหมูจับแต่เมื่อวานเพื่อนว่า พี่น้องมันลอยจับยังมาขึ้นโอ้ยเฮ็ดจังไงเอา ก็เลยเอาขึ้นไปล่างครับผม ตัดไปครับ ไปล่างแล้วครับผมเอ้า ไปได้บ่ เอ้ยวางมันมือเด้อมันมือเด้อ ลื่นมันลื่น พี่น้องลื่นนี่ลีครับผมเมื่อวานไปขี่ตมครับพี่น้อง ผมจะขึ้นไปได้เพราะว่าแห้งไปได้ ขึ้นไป พี่น้อง พูดปากล่างครับผมนั่งไปฮะ โอ้ ไปยังไงล่ะ ให้ล่ะ ล่าง
ล้างก่อน
โอ้โห นี่ยัง โอ้ปลาคอครับผม โอ้บักไงเลยครับโอ้
อ๋อ
โอ้ โอ้มันกระโดดออกแต่ตอน
ฮะ
กระโดดออกแล้ว โอ้โห พี่น้องโอ้ยแนวแล้วครับผม เออ ใส่ถังนี่แยกออกมาเลยปลาคอ ผมกำลังแยกปลาครับ เดี๋ยวมันกระโดดใส่ถังยังไงสนอกเออ
เดี๋ยวล้างก่อน
เอา เอาตั้งได้หัน พี่น้อง แต่ของคุณไปใส่นะ เฮ้ยปลาคอครับผมนี่มึงเอาพี่น้อง อุ้ยปลาคอครับผมบ่อน้อยๆอย่างนี้นี่ว่านลักจับไปแล้วหันเทื่อนึงหันปุ้ย มึงเอาครับตัวนี้สองตัวนี้ห้วย สุดยอดเลยครับนี่ ไง เต็มมือเลยครับอุ้ยอ้วนก็อ้วนครับผม นี่ตัวหนึ่งตัวนี้ครับผมไม่ใช่เยอะเยอะเยอะ
หนัก
นั่นแหละ สองตัวนี้สุดยอดเลยครับบักไงเลย ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก
ไตรบ่ไตรไตรต้องสร้างมาร่วมกันสิ ตัวโยม
อ้าวว่าจับล่ะ
อยู่บนโคกกลัว
<laughs> อยู่ในน้ำว่ายานยานยุนโคก <laughs> พี่น้องจนอยู่ในน้ำว่ายานมันนะครับอุ้ยปลาดุก ตัวงามๆเลยครับ อืม ลักจับมือขึ้นนี่ไปแล้วฮันเนี่ยโอ้ยลักจับป่าเนี่ยมือขึ้นพี่น้อง อิหยังวะ แต่ปลาเค็งกับตัวงามครับ เนาะ
ล้างเอาดิ ย่างลาบเนาะ น้อยยางด้วยลาบอะไรนี่
เออ เฮ้ย
นี่ลาบปลาปลาดุก อ่ะอยู่อันนี้ตรงนี้ก็ไป ยัดที่ดักนี่
ลูกสองตัวอยู่ตัวงามครับ เฮ้ย
อ๋อ มันจะเอาเองน้องกินนะ
อันนั้นปลากระดีเนาะปลาจีเดือดครับผม
ปกติ
ภาษาเขมรปลาอย่างก็
กับเลื่อย
ครับผม แต่ว่าอันนี้พี่น้องอันนี้เด้ภาษาเขมรอีหยังก็
แต่กระไร
ไตแกลง ไตแกลง มันไตไกลนะครับไตแกลงบอก
ครับ
หันลิ้นลอดเอาลิ้นมาอัด เพดานพร้อม แม่นบ่
แมน
ไตแกลง มันมันไกลนะครับแกลง เออนี่คือภาษาแปลว่า ปลาเค็งครับผมเบิ่งเอา อุ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา แม่ไงนะครับผมนี่ พี่น้องได้เบิ่งเอา อือหมู่บ้านหมู่หมู่บ้านนี้หมู่แรกลักจับได้หลายอยู่มั้งปลาเค็งนี่นี่ ครับผมนี่แม่ใหญ่อีหลีเลยครับผมเบิ่งเอารถอยู่มือผม เกือบสามนิ้วครับผมสามนิ้วเลยครับ มันเกือบสามนิ้วครับผม อือเบิ่งเอา สามนิ้วสบายสบายเลยนี่ โอ้ยไงครับ มันมาล้างบ่เพิ่น ล้างแล้วก็ไว้น้ำกันนะ
ไม่ค่อยแย่นี่
แยกเหรอแยกก็ใส่น้ำไว้ตัวจะบ่ตายเนาะ เออ แยกใส่น้ำไว้ครับผม ครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผมเรียบร้อย บางหันก็ได้อยู่ครับผมตัวใหญ่สองตัวตัวหนึ่งพ่นเอาขึ้นไม้นี่ครับปาก เข็งพร้อม
แปดโบได้
ถามว่าคือได้ทำนี่ มันขึ้นหลักจับไปทีหนึ่งแล้วครับรอบหนึ่งเพิ่นว่าโอ้ สูบตัวหมู่บ้านนี่ครับมาลักจับก่อนกัน นี่คนบุญนี่ครับผม อยากจับแห้งครับ มือมืดก็จับหมู่บ้านนี่หัน จับป่าไปก่อนกันเนาะ แต่ว่าก็ยังได้อยู่ครับผม อ่า ติดตามครับ จบคลิปครับผมเดี๋ยววันที่คลิปแล้วครับผม
สลอนกันเลย
ตอนนี้หวยรัดอันนี้เพิ่นสิสูบไปเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่ครับผม
ทุ่ง
นี่อันอยู่ใกล้นี่แหละ
เด้งเท่าเคยตื่นเนี่ยตา
ติดตามครับผมตอนนี้หวยรัดศิวาสีแก้ว
นะ
เก็บของใส่เบิ่นกันครับผมติดตามครับ
เดี๋ยวนอนนะ
สวัสดีครับผม
บ้าน